ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานหาดบางจ้าเป็นงานซอฟต์พาวเวอร์เราอยู่โซนเครื่อง
ไปกัน นี่ทุกคนเขามีของเล่นเครื่องใหม่ด้วยนะ ปีก่อนไม่มีโอ้โหโอ้โห
อร่อยอร่อย
อันนี้ก็ยังออกจากโกโก้ไม่ได้ ไปค่ะทุกคนเครื่องเล่นแรกที่เราเดินผ่านแล้วก็เจอก็คือ ทากาด้านะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นม้าหมุนนะคะทุกคนม้าหมุนไปดูอีกว่ามีอะไรอีกอุ้ยพี่ใหม่อันนั้นเหวี่ยงเลยอะเครื่องเล่นสีชมพูนู่นน่ะเหวี่ยงเลยอะ อยากเล่นไหม ใช่ ปะ ฝั่งนี้จะเป็นม้าหมุนของเด็กนะคะทุกคน แล้วอันนี้ล่ะอันนี้คืออะไรอ่ะพี่ใหม่เคยเห็นไหมพี่เกลเคยเล่นไหมอันเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่ามันคืออะไรไปทุกคน นี่ ทุกคน อ๋อมันจะเหมือนปลาหมึกหรือเปล่าไม่หนึ่งมันจะเหมือนปลาหมึกหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อมันขึ้นไปข้างบนใช่ไหมไปกันต่อ โซนของเล่นนะคะก็จะมีร้านอาหารขายเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นไอติมนะคะแล้วก็มีขนมน้ำอะไรเตรียมพร้อมให้คนที่มาเที่ยวใช่ไหมพี่เกล
ใช่แล้ว ต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นสิงช้าสวรรค์ค่ะ
ชิงช้าค่ะชิงช้าเราเจออะไรเจอแม่กุ้งอีกแล้ว <laughs> ไปเล่นกันสีชมพูน่าเล่นมาก ใช่ใช่ ทอร์นาโดนะคะทุกคนฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันนะไป โซนด้านนี้นะคะจะเป็น รถไฟเด็กนะคะนี่คนละ40 บาทนะว้าวทุกคนส่วนด้านนี้เป็นสไลเดอร์อันนี้คือแบบใหม่เลยนะแบบสไลเดอร์ใหม่ๆเลยค่ะทุกคนน่าเล่นมาก นี่ค่ะทุกคนข้างสไลเดอร์จะเป็นทอร์นาโดนะคะแบบว่าอันนี้คือเหวี่ยงแบบสนุกมากแต่ว่าตอนนี้ไม่มีคนเล่นนะคะทุกคน ทางด้านนู้นจะเป็นเรือนะคะไวกิ้งนะทุกคนจะอยู่ข้างกันเลย ไปค่ะพี่เกลลี่จะขึ้นด้านบนแล้วนะคะทุกคน ทุกคนเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินไฟดับอุ้ยไฟมาอีกแล้ว อุ้ยโอเคเรากลัวเครื่องเล่นค้างนะ มาแล้วมาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหคือแบบนานมากนะคะถ้าใครจะมาเล่นเครื่องเล่นอันนี้ เย้ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาถามเกลลี่กันว่าเป็นยังไง ลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาถามกันว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเกลลี่
สนุกมาก
สนุกมากแต่มันนานมากเลยนะแม่ว่ามันจะมึนหัวมันจะอ้วกแตกแล้ว